ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เรื่องเล่าเรื่องแรกเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับบังเอิญเห็นที่เพจ The Shock แชร์มา ป่าก็เลยทีมงานก็เลยติดต่อสอบถามพี่เข้าไปว่าจะสะดวกมาเล่าหรือเปล่านะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พนักงานทำความสะอาดเข้าไปทำความสะอาดคอนโดแห่งหนึ่ง เมื่อ2วันที่แล้วนี่แหละนะครับแล้วก็เจอ บางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเราจะได้เบอร์ห้องแน่ๆนะครับมีสมาธิ ฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้ให้ดีแล้วคุณจะมีโชคนะครับคุณอีทหรือว่าพี่อีทอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะครับพี่อีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่อีทครับ
ครับผม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับเป็นบริษัทรับเหมา
เข้าใจ
ในการทำความสะอาดใช่ไหมแล้วก็เข้าไปดูแลทำความสะอาด
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับ ก็มีคนจ้างไปพี่อีทเนี่ย ประธานโทษครับพี่อีทเป็นทำหน้าที่ตรงไหนฮะ
ผมเป็นกรรมการบริษัทเลยครับ
อุ้ย เป็นกรรมการบริษัทแสดงว่าใช่คนผมอ่านตามข่าวนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับคนที่แชร์
ส่งบทสวดนะ
ใช่ใช่ครับผมนี่แหละครับ
ผมไม่ถามต่อแล้ว
<laughs>
ฟังพร้อมๆกันดีกว่าพี่เกิดอะไรขึ้นตั้งแต่แรกเลยพี่เชิญฮะ
ได้ครับก่อนอื่นเกริ่นนิดนึงนะครับเพราะว่า เรื่องนี้อาจจะไม่แบบสยองขวัญเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องราวของบริษัททำความสะอาดนะครับพอดีเราได้รับจ้างจากลูกค้าผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับผมไม่นามสมมติว่าคุณบีแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
จ้างเขาไปทำความสะอาดที่คอนโดหรูแห่งหรูมากเลยครับที่ ใจกลางสุขุมวิทนะครับผม
ฮะ
เช้ามาผมก็แบ่งทีมงานนะครับเป็นทีมว่าวันนี้ใครจะเข้าไปที่ไหนยังไงทำอะไรใครมีหน้าที่หัวหน้าทีม
ฮะ
แล้ววันนั้น ก็กลายเป็นทีมของพี่ที่อยู่เป็นข่าวนะครับ
ฮะ
นำทีมไปทั้งหมด4ท่านนะครับพอไปถึงหน้าคอนโดก็ แลกบัตรแลกอะไรทุกอย่างคุยกันรปภก็สอบถามนิดนึงครับว่ามาทำความสะอาดที่ไหนยังไงก็บอก เบอร์ห้องบอกเบอร์อะไรไปนะครับ
ครับ
เขาก็มองหน้าแปลกๆนิดนึงอ่ะก็ไม่เป็นไร พนักงานก็ขึ้นไปที่หน้าห้องนะครับ
ฮะ
ต้องเกริ่นว่าระหว่างที่จะเข้าห้องอะครับ
ฮะ
ตอนเปิดประตูเข้าไปครั้งแรกอะฮะ พี่ผู้หญิงอะฮะ ที่เป็นโฟร์แมนนะครับ
ครับ
ได้กลิ่นอับกลิ่นเหม็นแล้วก็พอทุกคนเข้าไปทุกคนได้กลิ่นเหมือนกันหมดว่าเอ๊ะทำไมห้องเนี้ย มันรู้สึกแปลกๆมันไม่เหมือนห้องที่เราเคยไปทำทั่วๆไป
ครับ ฮะ
เพราะว่า ห้องมันเป็นห้องคอนโดหรูครับ
มันควรจะหอมมันควรจะอะไรใช่ไหมครับ
มันควรจะหอมหรือมันควรจะดูแบบว่ามันควรจะดูว่า มันควรจะไม่ใช่บรรยากาศแบบนี้อ่ะแต่ทุกคนก็คิดในใจว่า เนื้อเอาละ มันอาจจะมีคนอยู่มานาน
ครับ
มันอาจจะมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นบ้างอ่ะว่าไม่เป็นไร
ฮะ
ก็ไปถึงหน้างานพี่ผู้หญิงฮะที่อยู่ในคลิปก็กระจายงานแต่ละคนว่าใครทำอะไรตรงไหนอย่างไร บีบงานกันก่อน
ฮะ
แล้วก็ทำความสะอาดไป ระหว่างที่ทำความสะอาดนะฮะ น้องน้องคนหนึ่งก็ไปเจอหัวเตียง
ฮะ
เอ๊ะทำไมหัวเตียงเตียงเขาก็เป็นเตียงที่ดูดีนะฮะ
ฮะ
ทำไมมันมีเทียนหยดอยู่บนหัวเตียงเขาก็มาคุย กับทางโฟร์แมนว่าพี่มันมี หยดน้ำตาเทียนอ้าวก็ไม่เป็นไร
อา
ไฟอาจจะดับ ก็เลยไปซื้อเทียนมาจุดอ่ะก็เป็นไปได้ <laughs> ก็เป็นไปได้
อา อา ครับ ครับ
ก็เป็นไปได้ประมาณนั้น คราวนี้พอถึงทำความสะอาดใต้เตียงนะฮะก็จะเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดฝุ่น ก็เอายัดท่อดูดฝุ่นเข้าไปรู้สึกว่ามันไปชนกับ วัตถุบางอย่าง
ฮะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าดูดฝุ่นไม่ได้ก็เลยเอา ท่อดูดฝุ่นเขี่ยวแล้วก็มือล้วงเข้าไป
ฮะ
ดึงออกมาปุ๊บพอดึงออกมานะครับภาพที่เห็นก็คือเป็นรูป
อืม เป็นรูปตุ๊กตา
เทียนตุ๊กตาครับ
ที่ อา
สองตัวมัดติดกัน แล้วก็มีผมเส้นผมมัด พันอยู่รอบๆนะครับ
ฮะ
ถึงตอนนั้นทุกคนก็อึ้ง อึ้งหน้างานที่เขาอึ้งเลยครับว่า
ครับ
มันคืออะไรแล้วพี่ผู้หญิง เนื่องจากแกเป็นคนทางภาคอีสานแกมีความเชื่อเรื่องอย่างนี้
ครับ
แกก็ ไม่ได้โทรหาบอสดีกว่าแล้วก็โทรมาหาผมทันทีเลยตอนนั้นผมกำลังทำงานอยู่นะฮะก็โทรเข้ามา
ครับ
บอกบอสบอส เจอตุ๊กตาเจ็ด ตุ๊กตาคุณไสยเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดป่าช้า
อา ฮะ ครับ
ผมก็เนื่องจากเราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมอะไร
ครับ
เราบอกใช่เหรอพี่มันเป็นหน้าตายังไงเขาก็อธิบายอธิบายอธิบายมา
ฮะ
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เล่าเรื่องบรรยากาศว่าเดินเข้าห้องมาบรรยากาศในห้องอย่างนี้มันไม่ใช่บรรยากาศที่เคยไปทำงานแล้ว
อืม
ด้วยความที่แบบว่า ผมอ่ะก็ ใช่เหรอแล้วก็แกก็ส่งรูปมาให้ผมดูก่อนผมเห็นผม
ครับ
ก็รู้สึกว่า ทำยังไงจะให้พนักงานมีขวัญกำลังใจในการทำงานหรือว่าให้เขาทำงานต่อไปได้
คือตอนนั้นน่ะพี่อีทไม่เชื่อถูกแล้วถูกไหมครับหรือว่า
เพราะว่าตอนนั้นที่ เออ คือมีความเชื่อแวบๆครับมีว่าแต่ผมอยากให้งานมันเสร็จตอนนั้นก็คือ
อืมๆ อ้อ
ให้พนักงานรู้สึกว่าอยากให้พนักงานรู้สึกว่า มีอะไรที่มันเพลิดเพลินมีอะไรที่มีกำลังใจไม่กลัวไม่ตระหนกไม่แพนิคอะไรประมาณนั้นฮะ
มีขวัญมีกำลังใจอา ครับ
ผมก็เลยเฮ้ยจำบทสวดมนต์หนึ่งได้
อืม
ก็เลยแบบ search หาบทสวดมนต์หลวงพี่เด้ง ผมก็เลยส่งบทนั้นกลับไปเพื่อจะให้เขาไปเปิดระหว่างทำงานครับ
ปฏิเถเถนานะ
ใช่ใช่ใช่ครับบทนั้นเลยครับ
โอ้
ผมก็ส่งกลับไปพร้อมกับกำชับหัวหน้างานว่าเปิด
เปิด
เพลงนี้ มันจะไล่ผีได้ เชื่อผมพี่
อา
ผมลองมาแล้ว
ในระหว่างนั้นน่ะพี่อี๊ดในระหว่างที่พี่อี๊ดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานน่ะ
ครับผม
หุ่นก็วางอยู่กับพื้นอย่างนั้นเหรอ
หุ่นเขายังวางไว้อยู่บนเตียงเพราะว่าเขาไม่รู้จะจัดการยังไง
อ๋อ
เขา โทรมาถามปรึกษาก่อนผมก็ ทำแบบที่บอกเลยครับก็บอกให้สวดมนต์ให้เปิดบทสวดมนต์นี้แล้วก็ให้ทำงานทำความสะอาดไป
ครับ
คราวนี้
อืม
แล้วผมก็บอกให้เก็บไว้ที่เดิม อย่าเพิ่งเอามือไปสัมผัสอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งอะไรทั้งสิ้นพอดีก่อนหน้านี้เคยฟังเกี่ยวเรื่องนี้ของ The Shock มาบ่อยๆก็พอจะรู้ว่าอย่าไปจับมันโดยตรงนะอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ15นาทีถึง20นาทีประมาณนี้ได้ครับ
ครับ
ทางทีมงานก็โทรกลับมาหาผม
ฮะ
บอกว่าคุณอีท ไม่ไหวแล้วนะผีเข้า ผีเข้าพี่บัวใช้คำว่าผีเข้า
อา
ผมก็ยังไม่เชื่อว่าผีเข้ามันเป็นยังไง
ฮะ
ผมก็บอกมันเป็นยังไงโอ้ไม่ไหวเลยน้ำร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลออกมาเต็มแล้วจะช็อกจะเป็นลมอย่างเดียวเลย
ฮะ
ผมก็บอกอัดคลิปมาให้ดูหน่อย
ฮะ
ผมคือในใจผมยังคิดว่าพนักงานอยากกลับบ้าน
อาพี่บัว
ก็
พี่บัวเนี่ยคือคนที่โทรหาพี่อี๊ดถูกไหม
ใช่พี่บัวอะไรพี่บัว ใช่ใช่ไม่พนักงานอีกคนหนึ่งครับเป็นทีมงานที่ไปด้วยกันเพราะพี่บัวนี่คุยอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้น
ฮะ อา ไม่คือคนที่บอกว่าไม่ได้แล้วต้องโทรหาบอสอะตอนแรกอะ
เป็นน้องทีมงานอีกคนหนึ่งครับ
เป็นน้องทีมงานอีกคนหนึ่งแต่
พี่บัวคือคนที่ร้องไห้อยู่ในคลิปครับ
แล้วตัวพี่บัวเนี่ยพี่อี๊ดตัวพี่บัวคือที่บอกว่าเป็นคนอีสานที่มีความเชื่อเรื่องนี้ป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
เขาใช่ใช่ตัวพี่บัวครับมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่
อ๋อ
ใช่
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ ผม ก็เลยพอเขาส่งคลิปมาก็คือตามนั้นเพราะก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยน่าจะไม่ใช่เรื่องเล่นละ
ฮะ
มันต้องมีอะไรนะเพราะว่า มันไม่ใช่คนเดียวคนอีก3คนที่เหลือก็มีอาการคล้ายๆกันแต่ว่าเขายัง control ตัวเองได้
หมายถึงอีก3คนเป็นยังไงบ้างพี่อี๊ด
อีก3คนก็คือคนหนึ่งหายใจ สั่นๆหอบหายใจไม่เป็นจังหวะ
อา ครับ
ครับส่วนผู้ชายอีกคนหนึ่งก็เหวอ ส่วนแฟนพี่บัวที่พยุงออกมานี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าในห้องนี้มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้แล้วตอนนั้นนะฮะ
ฮะ
ผมพอเห็นอย่างนั้นเราก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่าวะเราคิดในใจตอนนั้นนะครับว่าเราไปท้าทายหรือไปลบหลู่อะไรไหม
อืม
ก็เลยบอกว่างั้น ออกมาให้หมด
ฮะ
ออกมากลับมาให้หมดก่อนเดี๋ยวเรื่องผู้ว่าจ้างเดี๋ยวเคลียร์ให้เอง
ฮะ
ออกมาให้หมด หลังจากนั้นทีมงานก็รีบเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ออกมาจากพื้นที่ที่เกิดเหตุทันทีฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจากออกมาปุ๊บก็สอบถามพี่บัว
ฮะ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร
คือไปถึงออฟฟิศถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
คือ ตุ๊กตาก็ทิ้งไว้บนที่นอนเหมือนเดิมถูกไหมพี่อีท
แก ตุ๊กตานี้คือ แฟนของแกนะครับเอายัดไว้ใต้ตู้
ใต้เตียง
ใต้เตียงค่ะ
อาโอเค
แล้วก็ พอกลับมาก็เล่าพี่บัวก็เล่าฟังว่า หลังจากที่โทรมาหาแล้วเอาตุ๊กตาวางไว้บนเตียง
ครับ
ก็เริ่มมีอาการแปลกๆใจสั่น ใจสั่นหน้ามืดจะเป็นลม แล้ว แกจะก้มลงทำความสะอาดที่เตียง
ฮะ
ใต้เตียงฮะ
ฮะ
ดันไปก้มไปจ้าเอ๋กับ หน้าหน้าหนึ่งที่มองมาที่แก
ฮะ ฮะ
ซึ่งหน้านั้นน่ะก็คือ ตัวดำใหญ่ไม่ใช่คนแน่นอนเพราะมันเละแล้วครับหน้าคือเละแล้ว
อา อืม
พอหน้านั้นจ้องอะแกก็ วูบไปเลย
ฮะ
ก็คือไม่จำอะไรไม่ได้ไม่รู้เลยว่าตัวเองกลับมาที่ออฟฟิศได้ยังไง ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ฮะ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรฮะ
ฮะ
แล้วก็พอกลับมาที่ออฟฟิศ เสร็จเราก็แจ้งทางลูกค้าว่า ลูกค้าครับมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็ถามคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้า
ฮะ
คือก็ถามตรงๆว่าเป็นของคุณลูกค้าไหม ทางลูกค้าก็แจ้งมาว่าน่าจะเป็นของคนเช่าเก่า เนื่องจากว่าห้องนี้มันไม่ได้อยู่นานแล้ว
อ๋อ
ประมาณนั้นว่าห้องเช่าเก่าไม่ได้อยู่นานแล้วครับ
ครับ
ก็ตุ๊กตาตัวนั้นเมื่อเช้านี้ ทางทีมงานก็ได้ส่งพนักงานอีกชุดหนึ่งเข้าไป เพื่อไปนำตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาที่ออฟฟิศ
ทำความ ฮะ ครับ
พอนำกลับมาที่ออฟฟิศเพื่อให้ทางทีมหมอปลาเข้ามา ช่วยดูว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ครับแล้วระหว่างนั้นก็พี่บัวก็คือก็ตะเวนเมื่อวานก็คือ ไปทำบุญตามวัดต่างๆ
อืม
ทั่วไปแล้วก็วันนี้ก็มาเจอ หมอปลา4 โมงเย็นที่ออฟฟิศ
ฮะ
ก็เข้ามา พี่บัวก็แกก็เริ่มถอดหน้าถอดสีแล้วก็ ร้องไห้ตลอดเวลานะครับช่วงที่หมอปลาถามสัมภาษณ์แล้วก็
ฮะ
แกก็เหมือนแกรู้ได้ไงว่าตุ๊กตาตัวนี้มันมา มันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเพราะเราปิดอยู่แล้วว่า ไม่ให้เอาตุ๊กตาตัวนี้ให้แกรู้
ครับ
ว่ามาที่นี่เพราะถ้าแกรู้ แกจะทำอะไรไม่ได้
อา
แต่นี้หมอปลามาแล้วมัน แกรู้เลยว่าตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่นี่แล้ว
ครับ
แล้วแกก็ร้องไห้แบบฟูมฟายตามในคลิปข่าวทั่วไปเลย
ครับ
ว่ามันอยู่นี่ไม่เอาไม่ทำอะไรทั้งสิ้นซึ่งหมอปลาก็เข้ามาอธิบายว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะพี่มันไม่มีความมันไม่ใช่ความจริงมันเป็นความเชื่อมันเป็น
อา
แพนิคมันเป็นอะไรตามสไตล์ของหมอปลาครับก็
ครับ
อธิบายไปแล้วก็ช่วงที่แกจะตัดสายสิญจน์ออกจากกันกับตุ๊กตาสองตัว
ครับ
มันมีอีกามาร้องสองครั้งอะ
อุ๊ย
ซึ่งออฟฟิศผมอะผมอยู่มา3 ปีผมไม่เคยเห็นอีกาเลย
ครับๆ
ซึ่งมันผมก็มันมาจากไหนคืออีกาจะร้องก้าก้าก้าแล้ว
อืม
ผมก็มองเป็นบนเสาไฟฟ้า ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นแล้วมันทำไมต้องมาช่วงนี้
อืม
ผมก็เริ่มรู้สึกเอ้ยมันแปลกๆนะ
ครับ
แล้วทันทีที่ผมเห็นตุ๊กตาตัวนี้ตุกครั้งแรกนะฮะ
ครับ
ผมเป็นคนไม่เชื่ออะไรอยู่แล้วแต่ใจผมรู้สึกว่ามันหล่นวูบลงไปเลย
เออ
มันหล่นลงไปแบบเฮ้ย ทำไมมันรู้สึกแปลกๆทำไมเหมือนเรารู้สึกว่าเราวิววิวในใจเรา
ครับ
ซึ่งไม่น่าจะใช่แพนิคแต่รู้สึกว่า มันเปิดมาแล้วมันเป็นตุ๊กตาที่ตัวใหญ่มากฮะตัวมันใหญ่กว่าฝ่ามือครับ
ใช่ผมเห็นในภาพอยู่ว่าตัวมันใหญ่มาก
ค่าตัวจริงนี่ใหญ่มากเลยครับตัวจริงนี่ใหญ่ใหญ่มาก
อา
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการสะกดทุกอย่างทำตาม ทำวิธีทำลายของเขานะครับ
หมายถึงหมอปลาทำใช่ไหม
แล้วพี่บัว หมอปลาเป็นคนทำครับ
ครับ
อันนี้ต้อง บอก คือคุยกันรอบนอกต่อหน้ากล้องอีกทีหนึ่งว่า จริงๆของ มีตัวตนจริงๆแต่ตอนที่ตอนนั้นที่คุยเพื่อให้พี่บัวเขาผ่อนคลายครับ
ครับ
แต่จริงๆว่าของอย่างเงี้ยมันคือมันมีแต่ มันเป็นของที่ไม่แข็ง
ครับ
คนทำไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ฮะ
ครับ
มันก็เลยเป็นแค่ได้แค่ skill หนึ่งเลเวลหนึ่งอะไรของทางทีมหมอปลาแต่ถามว่ามีซึ่งมันน่าตกใจมากไอ้กระดาษที่รองตุ๊กตามา
ครับ ครับ
ผมตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นกระดาษ A4 ธรรมดาทุกคนมองเป็น A4 ธรรมดาหมดเลย
ครับ
แต่ตอนที่เราจะตัดสายสิญจน์ออกหมอปลาดึงกระดาษนั้นมาดันกลายเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่ง
เชี่ยอุ๊ยขอโทษครับ
โอ้ยสุดยอด
โอ้เหรอ
จริงๆครับผมเห็นผมกับหมอปลามองหน้ากันผมมองหน้าหมอปลาแล้วผมก็เฮ้ยผมอุทานอะไรวะผมก็คิดในใจ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อา
มันเป็นรูปผู้หญิง คล้ายๆผู้หญิงจีนแล้วมีอักขระบาลีฮะเขียน อยู่ ข้างขอบรูป ซึ่ง
เดี๋ยว
แฟน
พี่อีทกระดาษเนี่ยเป็นกระดาษที่ห่อหรือว่ากระดาษที่พี่
ใช่ใช่กระดาษห่อที่อยู่ตามคลิปอะที่อยู่ในรูปอะ
กระดาษ กระดาษที่ห่อหุ่นเอาไว้ถูกไหมพี่โอเค
ใช่ ใช่ครับห่อหุ่นนะใต้กระดาษสีขาวแผ่นนั้นมันคือรูปผู้หญิง
อ๋อ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ทุกคนไม่เคยรู้เลยว่ามันคือรูปผู้หญิงจนพลิกกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาทุกคนตกใจหมดเลย
อ๋อ
มันคือรูปผู้หญิงอ่ะมันคือรูปผู้หญิงแล้วมันเป็นรูปแบบเก่าๆหน่อยนึงอะถ้าตอนนี้ตามคลิปข่าวน่าจะเห็นมีโผล่ไป
ฮะ
ซึ่งในนั้นพอดีทางแฟนหมอปลาเขาอ่านภาษาขอมหรือภาษาบาลีได้ครับ
ฮะ
ก็เขาบอกว่าในข้อความนั้นก็คือ ให้มึงหลงให้มึงรักอะไรให้มึงกลับมาอะไรประมาณนี้ฮะ เป็นข้อความเขียนไว้แล้วก็เขียนตรงขอบสีขาวแล้วก็เขียนตรงรูปเขียนตรงหัวใจผู้หญิงคนนั้นด้วย
อ๋อ อื
รูปผู้หญิง
ม
อ่ะฮะ แล้ว
ก็แสดงว่าของชิ้นนี้น่าจะเป็นผู้ชาย
ใช่เราหมอปลาลงความเห็นว่า
ทำ
น่าจะเป็นผู้ชายทำให้ผู้หญิง
อืม
ทำให้ผู้หญิงหลงทำให้ผู้หญิงรักอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ฮะ
ก็หลังจากที่เจอรูปนั้นแล้วก็ตัดสายสิญจน์ตัดอะไรกันทำพิธีแล้วก็ผ่าดูเพื่อพิสูจน์ว่าข้างใน
เป็นอะไร
ถ้าของที่แข็งจริงดังผมเชื่อมันจะต้องมีกระดูกคนอะไร มาปนด้วยแต่ที่ผ่ามาก็คือเจอเป็นดิน
ฮะ
เจอเป็นดินเฉยๆฮะ เจอเป็นดิน ธรรมดาก็ หลังจากนั้นพี่บัวก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้วก็ทางทีมของหมอปลาก็คือ จะนำตุ๊กตาตัวนี้ไปทำลายเอง แล้วก็แนะนำให้ทางทีมงานฮะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลหรือไปทำสังฆทาน ให้มันเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
ครับ
กับชีวิตของเขาอะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ
คือ เห็นจากรูปเนี่ยดูเฉพาะรูปหุ่นตัวนี้ก็ดูน่ากลัวแล้วอะคือผมมีความรู้สึก
ครับน่ากลัวครับตัวจริงนี่น่ากลัวมากนะครับตัวจริง
อืม
ผมใช้คำว่าผมกลัวได้นี่ก็ถือว่า ได้ ในเลเวลหนึ่งฮะ
คือตอนพี่อีทครับตอนที่เจอหุ่นเนี่ย หุ่นเขาถูกพันด้วยกระดาษชิ้นนี้ถูกไหมพี่
ใช่กระดาษเอาหุ่นวางไว้บนกระดาษพันด้วยสายสิญจน์ หุ่นวางไว้บนกระดาษตามคลิปหรือตามรูปที่อยู่หน้าเพจ
ครับ
The Shock เลยครับ
อื
หุ่นจะวางอยู่บนนั้นซึ่งทุกคนไม่รู้เลยว่ากระดาษแผ่นนั้นถ้าพลิกขึ้นมามันกลายเป็นรูปคน
ม
รูปผู้หญิงคนหนึ่งแล้วรูปผู้หญิงมันกลายเป็นรูปผู้หญิงที่สีมันไม่สดแล้วครับ
อ๋อ
สีมันไม่สดแล้ว
พี่ อีทกำลังจะบอกว่าเขาทำมานานแล้ว
คิดว่าน่าจะนานนะสีมันไม่สดแล้วหน้าของเขามันเหมือนเขาเอาปากกาไปเขียนแบบย้ำลงไปตรงหัวใจกับตรงหน้าอีก
ฮะ
ว่าให้แบบให้มันขลังเข้าไปอีกก็มันก็เลยดูกลายเป็นรูปผมมองว่าผมกลัวนะรูปผู้หญิงคนนี้มันดูแบบดูแบบน่ากลัวดีอะ
ฮะ
อะไรประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อ พี่อีทผมขออนุญาตถามต่อนิดนึง
ได้ครับ
ห้องนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นห้องที่เจ้าของปล่อยให้เช่าถูกไหมฮะ
อืมคือจริงๆอ่ะ ผมยังเชื่อว่า เจ้าของห้องอาจจะนะครับแต่เนื่องจากลูกค้าแจ้งมาประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็มันมีด้วยเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าวันที่เราไปเจอ ทางลูกค้าบอกว่า จะเข้าไปเก็บให้ แต่ก็ไม่เข้าไปแล้วผลสุดท้ายก็ให้ทีมงานเราเข้าไปผมก็เลยเชื่อว่าอ่ะ น่าสุดท้ายท้ายสุดก็น่าจะเป็นของผู้ว่าไอของ คนเช่าที่มาทำไว้นะเพราะว่าห้องนี้มันสภาพที่เข้าไปมัน เหมือนไม่มีการอยู่เลยครับ
อ๋อ
คือมันเหมือนร้างมันนานนะแล้วก็
คือ
ใช่ครับรปภแจ้งว่าไม่น่าจะมีคนอยู่ประมาณ5 ปีแล้ว ล่าสุดที่เราไปเมื่อเช้าครับ
อันนี้ผมเดานะพี่อีทจากการที่ฟังพี่อีท ว่า อาจจะเป็นไปได้ไหมที่เจ้าของห้องเนี่ยแหละ คนที่ว่าจ้างอะนะเขาอาจจะอยู่ที่นี่แหละแต่เขารู้ว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแล้วก็ทำการแก้
อืม
แล้วก็ออกจากห้องนี้ไป
อือฮึ อืม
จนกระทั่งมัน ฤทธิ์มันซาลง เพราะว่าหมอปลาก็บอกว่า
อืม
ได้แค่เลเวลนี้
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วมันก็จะอ่อนกำลังเป็นไปได้ว่าไอ้ของที่อยู่ ในหุ่นนี้ถึงเวลาที่ไปอยู่ในภพภูมิของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้เดานะพี่นะ
ครับครับ
เออ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นทำนองนั้นเพราะว่าปกติหมอปลามานี่คือถ้าแรงเนี่ยแกจะน้ำหูน้ำตาไหลใช่ไหมครับ
ฮะ
วันนี้คือแกไหลแค่นิดเดียวครับแกแค่เข้ามาแกพอจะเปิดแกก็แค่มีน้ำมูกมานิดหน่อยแล้วก็น้ำเช็ดก็หายครับ
ฮะฮะ
ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรุนแรงสำหรับแกเท่าไหร่ครับประมาณนั้นนะฮะ
ฮะ พี่อีทตอนที่พี่อีท ส่งบทสวดไปให้อ่ะแล้วบอกว่าในระหว่างทำความสะอาดให้พนักงานเปิดนะผีมันกลัว พนักงานพี่เปิดไหม
ครับ ผมให้เปิดครับ
แล้วพนักงานเปิดไหม
ได้เห็นพี่บัวว่าเปิดได้แป๊บเดียว
ก็ของเข้าเลย
แต่ feel มันฟังไม่ได้แล้วไงครับมันตรงข้ามกับคือด้วยเขาไม่รู้หรอกว่าบทเนี้ย
อืม
มันเป็นบทตลก
อืม
เขาก็คงคิดว่ามันเป็นบทสวดจริงๆก็พนักงานเขาเปิดพอเปิดแล้วเอ้ามันเป็นตลกก็เรียบร้อยเลยครับตามนั้นเลยครับตามข่าวเลยครับ
ก็เลยขึ้นใหญ่เลย ฮะ โอ้ แต่วันนี้โอเคหมดแล้วทุกคนเนาะทำพิธีอะไรเสร็จสิ้นไปแล้ว
ครับทำพิธีหมดแล้วก็ทางพี่บัวนี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็จะไป ตะเวนไหว้พระหรือว่าทำอะไรให้หยุดงานไปหนึ่งวันนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างของพี่บัวนะครับว่าอย่างแกขับรถกลับบ้านกับแฟนแกที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
บางทีแกก็จะร้องไห้ไปแฟนถามว่า เกิดอะไรขึ้นขับไปตอนกลางคืนบอกแกก็จะบอกว่ากูอ่ะโดนรถชนตายอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ช่วยทำบุญให้กูหน่อย คือแฟนแกก็จะหลอนประมาณนี้ก็บอกว่าจะประมาณนี้เลย
เหรอ
ใช่ใช่ครับก็คือแกน่าจะสัมผัสเรื่องแบบนี้ได้อย่างก่อนที่จะไปคอนโดหลังเนี้ยมันมีบ้านหลังหนึ่ง
ฮะ
จ้างเราไปทำความสะอาด
ฮะ
ก็ทำความสะอาดเสร็จก็มีคนแก่มานั่งยิ้มให้ดูให้แกบอกว่า แล้วก็หันไปดูหลังจากแกก็ทำงานไปเรื่อยๆเพราะกลัวคนอื่นตกใจ
ครับ
พอไปทำความสะอาดอีกห้องหนึ่งกลายเป็น เจอรูปคนนั้นอะ
อ๋อ
อยู่ รูปคนที่มานั่งดูอะนั่งดูเราทำความสะอาด
ฮะ
กลายเป็นแกเจอประมาณนี้แต่ว่าไม่เคยเกิดอาการอะไรจนมาเจอเคสล่าสุดเนี่ยฮะ
อ๋อ คือเหมือนพี่บัวแก ทั้งวิญญาณผ่านได้ ทั้งเห็นเอง
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้นนะครับที่เท่าที่แบบคุยแบบนอก
ถูกไหม
ถามแกนอกเรื่องนอกอะไรดูว่ามันเป็นแบบนี้บ่อยไหมซึ่งแกก็บอกว่าแกเจอจริงๆจะว่าแก้บ้าก็ได้ครับก็แกไม่ได้บ้าแกบอกว่า
ฮะ โอ
<laughs> ผลตรวจร่างกายแกประจำปีก็ปกติอยู่แล้วฮะ
ฮะฮะ
อะไรประมาณนั้นเลยครับ
โอ้โฮ น่ากลัวนะพี่พีท น่ากลัวน่ากลัว
คือผมเห็นต้องบอกว่าเหมือนย้ำอีกทีว่าผมเป็นคนไม่เชื่อแต่ผมไปเจอรูปตุ๊กตาตัวนั้นผมรู้สึกว่า นักข่าวทุกคนที่มาทำข่าวเนี่ยยังแบบส่ายหัวกันทุกคนเลยครับว่า อะไรวะเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนวิวกันหมดนะครับ
ครับครับครับ
วิววินั่นเองคือวิวกันหมดว่ามันตัวใหญ่แล้วม
เอัอ
นแปลกมันไม่ใช่ตัวที่เราเห็นแบบในหนังทั่วไปตัวเท่า3 นิ้ว4 นิ้วใช่ไหมมันตัวแบบเท่าฝ่ามือ
อา อา
ตัวใหญ่มากฮะตัวใหญ่มาก
คือถึง คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้แล้วแต่แต่ละคนแต่ว่าถ้าเกิดได้เห็นหรือว่าใกล้กับหุ่นตัวนี้จริงๆอะผมว่าก็รู้สึกแหละทุกคน
ครับรู้สึก
นะครับ คือ ไม่เชื่อแต่ก็จับโยนใส่นี่ก็กรี๊ดนะถูกไหมครับเราก็ไม่รู้ว่ามันมีไม่มียังไงก็ต้องกลัวไว้ก่อนต้องเชื่อไว้ก่อนว่ามันมีแน่ๆแหละ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับเพราะปกติอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาฮะที่ทีมเวลาพวกเราไปทำความสะอาดเนี่ยอย่างมันมีการเสียชีวิตจากโควิดใช่ไหมครับบางที
นะ นะครับ
ศพก็เอาไปออกจากบ้านสู่ลูกค้าก็ไม่ได้แจ้งเราอย่างเงี้ย
ครับ
คือเจอเยอะมากครับลูกค้าไม่ได้แจ้งว่ามีการตายนะก็คือส่งแต่กุญแจให้เราเข้าไปทำความสะอาดเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็บังเอิญเจอเรื่องแปลก
ใช่ครับลองเข้าไปบางทีก็ไปเจอคราบน้ำเหลืองคราบเลือดอย่างเงี้ยเวลาเราไปทำความสะอาดเวลาไปเจออย่างนี้เคสอย่างนี้ก็เจอห้ลายหลังครับน่าจะมีเป็น10หลังครับ
ๆครับ โอ พี่อี๊ด โอ้โฮคงต้องรบกวน ครั้งหน้าอีกครับเอามาสักทีละเรื่องทีละเรื่องอยากฟัง
ได้ครับ
นะ คำถามสุดท้ายแล้วพี่อี๊ด
ครับผม
ทีมงานผม ถ้าไม่ถามคำถามนี้ผมตกงานเลยอะ
อ๋อ
ห้องเลขที่อะไร
ผมขอบอกสองตัวหลังแล้วกันนะครับ
อ๋อได้ครับง่ายดี
เพราะว่าบอกตัวหน้ามันจะระบุเกินไป
ครับ
มีศูนย์กับมีแปดครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่อีทวันหัน้ากลับมาเล่าอีกนะ
ครับขอบพระคุณคร บ ยินดีครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ